นี้สะอาดเลยค่ะ สะอาดไหมคะ ที่มา ส่ง รับส่งน้องแมคโครนะคะก็มาจอดรออยู่ตรงนี้ หน่อกล้วยนี้สะอาดเลยค่ะ สะอาดไหมคะ โอ้ น้องๆเห่าเพราะความดีใจเห่าเพราะความดีใจ หน่อกล้วยทำความสะอาดแล้วก็ ก็เป็นแมคโครที่รู้จักกับแม่ของอลินดานะคะ เขาก็มาทำ ตรงนี้ให้ด้วยค่ะดีจังเลยค่ะ เตียนโล่งเลยที่ น้องๆเห่าเพราะความดีใจเห่าเพราะความดีใจ ทีนี้สะอาดเลยค่ะ สะอาดไหมคะ เยอะเลยค่ะเขาก็ เอาเคลียร์พื้นที่แล้วก็จะปลูกเลยนะคะ ไม่เห่า มาแล้วค่ะรถแมคโคร
ไม่ยอดมาลงโคตรดีจังเลย เก็บยอดมาลาไปกินน้ำพริกดีกว่ามีน้ำพริกอยู่แล้ว
เยอะเลยค่ะเขาก็ เอาเคลียร์พื้นที่แล้วก็จะปลูกเลยนะคะ หน่อกล้วย ไม่เฮา มาแล้วค่ะรถแมคโครเยอะเลยค่ะเขาก็ เอาเคลียร์พื้นที่แล้วก็จะปลูกเลยนะคะปลูกหน่อกล้วย ก็เป็นรถของเยอะเลยค่ะเขาก็ เอาเคลียร์พื้นที่แล้วก็จะปลูกเลยนะคะ ทำความสะอาดแล้วก็ ก็เป็นแมคโครที่รู้จัก น้องๆเห่าเพราะความดีใจเห่าเพราะความดีใจ
ไม่ยอมมาลุงพูดดีจังเลย เก็บยอดมาลาไปกินน้ำพริกดีกว่ามีน้ำพริกอยู่แล้ว ไม่ยอมมาลุงพูดดีจังเลย เก็บยอดมาลาไปกินน้ำพริกดีกว่ามีน้ำพริกอยู่แล้ว
ได้ยินเสียงน้องแมคโครก็กำลังทำงานอยู่นะคะ ไม่เห่า มาแล้วค่ะรถแมคโคร บรรยากาศเช้านี้ค่ะน้องแมค ได้ยินเสียงน้องแมคโครก็กำลังทำงานอยู่นะคะ ได้ยินเสียงน้องแมคโครก็กำลังทำงานอยู่นะคะ
ไม่ยอมมาลุงพูดดีจังเลย เก็บยอดมาลาไปกินน้ำพริกดีกว่ามีน้ำพริกอยู่แล้ว
เยอะเลยค่ะ เขาก็ เอาเคลียร์พื้นที่แล้วก็จะปลูกเลยนะคะ ปลูกหน่อกล้วย ก็เป็นรถของ โอ้ น้องๆเห่าเพราะความดีใจ เห่าเพราะความดีใจ
ไม่เยอะมาลุงพูดดีจังเลย เก็บยอดมาลาไปกินน้ำพริกดีกว่ามีน้ำพริกอยู่แล้ว
ที่มา ส่ง รับส่งน้องแมคโครนะคะ ก็มาจอดรออยู่ตรงนี้ พื้นที่ ตรงนี้ค่ะ ก็เป็นเพื่อนบ้านที่ไหว้วาน ให้โทรตามน้องแมคโครนะคะ เพื่อมา บรรยากาศเช้านี้ค่ะ น้องแมคโครของเราก็มาอีกแล้วนะคะ น้องแมคโครน้อย มาทำความสะอาดถนน แล้วก็เดี๋ยวก็ทำสะอาดทีนี้สะอาดเลยค่ะ สะอาดนะคะ พื้นที่ ตรงนี้ค่ะ ก็เป็นเพื่อนบ้านที่ไหว้วาน ให้โทรตามน้องแมคโครนะคะ เพื่อมาปลูกหน่อกล้วย ก็เป็นรถของ ปลูกหน่อกล้วย ก็เป็นรถของเยอะเลยค่ะ เขาก็ เอาเคลียร์พื้นที่แล้วก็จะปลูกเลยนะคะ ปลูกหน่อกล้วย ก็เป็นรถของ หน่อกล้วยพื้นที่ตรงนี้ค่ะ ก็เป็นเพื่อนบ้านที่ไหว้วาน ให้โทรตามน้องแมคโครนะคะ เพื่อมาพื้นที่ตรงนี้ค่ะ ก็เป็นเพื่อนบ้านที่ไหว้วาน ให้โทรตามน้องแมคโครนะคะ เพื่อมา ทำความสะอาดแล้วก็ ก็เป็นแมคโครที่รู้จัก
ไม่เยอะมาลุงพูดดีจังเลย เก็บยอดมาลาไปกินน้ำพริกดีกว่ามีน้ำพริกอยู่แล้ว
<laughs> โอ้ น้องๆเห่าเพราะความดีใจเห่าเพราะความดีใจ โอ้ น้องๆเห่าเพราะความดีใจเห่าเพราะความดีใจ เยอะเลยค่ะเขาก็